สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับน้องบา ชาแนลคือเก่านะคะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งการ อิหยังล่ะคะนี่เขาเอิ้นใส่ท่อระบายน้ำนะคะ ออกจากนาเนาะค่ะเนาะ เวลาถ้าเราต้องการน้ำเราก็จะปิดนะคะ ปิดปากท่อไว้เพื่อกักเก็บน้ำนะคะ ถ้ามื้อใดที่ว่าน้ำมันเยอะเกินไปเราก็ปล่อยออกระบายออกนะคะ อันนี้เพิ่นจะยาวแหน่จักหน่อยค่ะ คันนาตัวนี้ใหญ่แฮง ท่อ 4 เมตรเลยค่ะตัวนี้ ผ่านโทนขุดดิน โอ้ เฮ็ดคือแข็งแกร่งแท้เนาะ ทะมัดทะแมงแท้เนาะ ผ่านโทนเฮานะคะนี่ บ่สุดจ้อยพี่น้อง ท่อ 4 เมตรบ่สุดค่ะ ได้แค่นี้ พี่น้อง ข้าวนาตมที่หว่านไว้นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งผลลัพธ์ คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่หว่านข้าวนาตมไว้นะคะ หว่านไว้กะฝนบ่ตกใส่นะคะพี่น้อง ฝนบ่ตกใส่แบบ ข้าวจะเหลืองเลยค่ะ เดี๋ยวพาชมนะคะ ขึ้นมาเพิ่นก็บ่เขียวนี่พี่น้อง มันเป็นลักษณะแบบ เหมือนข้าวสิตาย <laughs> พอดีฝนตกมาใส่ค่ะ มื้อสองมื้อมาที่ผ่านมาค่ะ ฝนตกใส่ ก็รอดไปแน่พี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวพาชมค่ะ นี่ มันเป็นงอกๆ จั่งใดดอก <coughs> พี่น้อง นี่ ข้าวนาตม ถ้าเบิ่งค่ะ ฝนตกมาใส่เพิ่น เพิ่นสิซื่นดีบ่นะคะ ตั้งโตได้ไวขึ้นบ่ เดี๋ยวต้องรอชมอีกค่ะ แต่ว่านี่เกือบบ่ยังกันเลยพี่น้องเอ้ย ว่างั้นฝนบ่ตกใส่ นี่ค่ะ ข้อเสียของข้าวนาตมเป็นแบบนี้ล่ะ เพราะเขาจั่งหว่าน หว่านตีดินแล้วเขาหว่านเลยนะ หากเพิ่นก็จะอยู่ตื้นนะพี่น้อง นี่ เวลาฝนตกใส่ล่มหมด หากเพิ่นจะบ่ทันได้ลึกนะคะ ต้นข้าวก็จะบ่ทันได้แข็งแรงดี ยามแดดมาเผามันก็สิเหลืองไวค่ะ นี่ล่ะข้อเสียของเพิ่นข้าวนาตม คิดว่านะคะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะคะ เพราะว่าก็เพิ่งเฮ็ดปีนี้เลยพี่น้อง หว่านนาตมเพิ่งเคยเฮ็ดปีนี้นะคะ ที่ผ่านมาก็คือ หว่านแล้วจึงตีดินเนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้มันบ่ทันพี่น้อง มีแต่ฝนตกตลอดเลย ก็เลยต้องได้ลองหว่านนาตมเบิ่งค่ะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เป็นช่วงๆนะคะ ว่าผลลัพธ์มันสิเป็นจั่งใดนะคะ สำหรับข้าวนาตมปีนี้นะคะ ฝนสิตกมาอีกแล้วค่ะ พายุเข้าค่ะช่วงนี้ พายุชบานะคะ จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของหนองบา ชาแนลนำนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ